สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการใช้ Efin stock pickup นะครับ เพราะว่ามีหลายๆคนนะครับถามมาว่าผมใช้โปรแกรมอะไรในการเปิดนะครับ ในการดูกราฟนะ ก็ ต้องบอกไว้ก่อนว่าสิ่งที่ผมใช้ก็คือเป็นสิ่งที่ทั่วไปนะครับ เป็นโปรแกรมทั่วไปนะที่แบบมีให้ใช้ฟรีๆนะ แล้วแต่นะครับ ซึ่ง Efin stock pickup เนี่ยส่วนมากก็จะให้ใช้ฟรีนะ ต้องติดต่อกับโบรกของท่านเองนะครับว่าท่านใช้โบรกไหนแล้วก็เขาก็จะให้เป็น username ไอ ดี มาแล้วก็ password เราก็เข้าไปใช้ Efin ได้นะครับ โดยส่วนมากใช้ฟรีนะครับ แต่ว่าถ้าคุณอยากได้ออปชันที่มากกว่านั้นเนี่ย คุณอาจจะต้องเพิ่มนะครับ เพิ่มเพิ่มเขาเรียกว่าอะไรนะ จ่ายค่า สมาชิกของ Efin นะครับ จะได้สามารถใช้ฟังก์ชันที่เทพๆได้นะครับ แต่ส่วนตัวผมนะครับใช้ของฟรีก็พอแล้วนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำการใช้ Efin stock pickup แบบ Money Better คร่าวๆนะครับ ถ้าคุณเปิดเข้ามา อ่า นี่คือ Efin stock pickup เนาะ ถ้าคุณเปิดเข้ามาเนี่ย คุณก็จะเห็นหน้าจอแบบนี้แหละนะครับ ซึ่งอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ เยอะแยะเต็มไปหมดเลย ซึ่งคนที่เป็นสาย เขาเรียกว่าอะไร สาย วี ไอ นี่อาจจะแบบ ปิดเลยนะครับ เห็นหน้านี้แล้วปิดเลยนะครับ <laughs> สายครับ สายกราฟก็ปิดเหมือนกันนะว่างงนะครับ อะไรเนี่ย หน้าต่างเยอะแยะมากมายนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับ วิธีการใช้แบบ อ่า ที่ฟัง เอาเป็นว่าฟังก์ชันที่ได้ใช้บ่อยๆแล้วกันเนาะ ถ้าคุณอยากดูกราฟนะครับ คุณก็กด เอฟ เจ็ด นะครับ เอฟ เจ็ด นะ อ่า กด เอฟ เจ็ด เข้าไป มันก็จะเป็นกราฟออกมาเป็นแบบนี้นะครับ เป็นกราฟออกมาเป็นแบบนี้ อ่า ถ้าเราจะดูเซตเราก็พิมพ์เข้าไปเลยนะครับ เซตนะ เห็นไหมครับ แต่ว่า อันนี้มันก็จะเหมือนกับ อ่า โปรแกรมทุกโปรแกรมเนาะ แท่งเทียนนะครับ ลักษณะแบบนี้จะไม่เหมือนกับในกราฟที่เป็นวิแค่ของผมใช่ไหมครับ คราวนี้เนี่ยที่ผมบอกว่าเฮ้ยให้เปลี่ยนจาก Candle ให้ ให้เป็น Heikin Ashi นะครับ แล้วเปลี่ยนยังไงล่ะนะครับ แล้วเปลี่ยนยังไงคือเราเข้าไปตรงบริเวณตัวนี้นะครับ ด้านขวามือนะ มันจะมี รูป พี เอส อยู่นะครับ พี เอส อยู่นะ พี เอส แล้วก็มีสามเหลี่ยมนะ แล้วก็กดปึ้งขึ้นมา แล้วก็เข้าไปที่ Standard นะครับ อ่า ปกติเนี่ยมันจะเป็น Candle ตั้งไว้ให้เราเป็นค่า default เนาะ คราวนี้ เราจะ เข้าไปตรงนี้ครับ Heikin Ashi เห็นไหมเนี่ย ตัวนี้เราจะใช้ไม่ได้นะ Break Strong Trend เนี่ย Break Strong Trend เราใช้ไม่ได้นะครับ คุณต้องไปเสียเงินเพิ่มเอานะครับนะ ก็ ตัวนี้ใช้เป็น Heikin Ashi เห็นไหมครับ จะดูง่ายขึ้นแล้ว ว่าเออถ้ามันเป็นเทรนด์มันเป็นเทรนด์มันก็จะเป็นสีเขียวขึ้นไปเรื่อยๆ ถามว่าถือหุ้นได้ไหมถือได้ไหมก็ก็ถือไปได้เรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นสีเขียว อ่าหลายอ่าลองดูเดลต้านะครับเดลต้าก็ยังเป็นสีเขียวอยู่อะไรเงี้ยนะครับ อ่า เสร็จปุ๊บ นี่คือการเปลี่ยนกราฟ เปลี่ยนกราฟโดยเปลี่ยนจาก Candle ให้เป็น Heikin Ashi เนาะ เสร็จปุ๊บ ฟังก์ชันที่ใช้บ่อยๆอีกนะครับ ถ้าคุณอยากตีแนวรับแนวต้านนะ อยากตีแนวรับแนวต้านนะครับ เราก็เข้ามาตรงนี้ ตรงเห็นไหมครับ ตัวนี้ เขาจะเรียกว่า horizontal line นะครับ แล้วก็กดตรงนี้พึ่งขึ้นมา แล้วก็สามารถตีแนวรับแนวต้านได้แล้วนะครับนี่ตีเป็นแบบนี้ ก็ว่าไปนะครับ นี่เห็นไหมแนวรับแนวต้านเราก็จะได้ออกมานะครับ แค่เราไปเอาตัว horizontal line เข้ามานะ เสร็จปุ๊บ คราวนี้ ถ้าเราอยากใส่พวก indicator นะครับ ใส่ indicator ใส่ยังไงนะครับ เพื่อให้มันง่ายเนาะ เพื่อให้มันง่ายคุณก็เข้าไปด้านขวามือเหมือนกันนะครับ ด้านขวามือนะ มันจะมีเครื่องหมายกากบาท เครื่องเป็นตาราง แล้วก็มันจะเป็นอันที่มีคล้ายๆกับกราฟแล้วก็เป็นบวกนะเขาเรียกว่า indicator property นะครับ ก็คลิกเข้าเข้าไป ปึ้ง แล้วเราก็ใส่ไปเลยครับ เอ็ม เอ ซี ดี เราก็ใส่ แล้วก็ add to มันก็จะมีสอง add นะครับ add to active panel active panel คือว่า add ใส่ในหน้าหน้ากราฟของตัวที่มันมีแท่งราคาเลย หรือ add to new panel คือเราจะเปิดที่มันเป็นของ เอ็ม เอ ซี ดี ต่างหากนะครับ เห็นไหม เราก็จะได้ที่มันเป็น เอ็ม เอ ซี ดี ต่างหากนะครับ แบบนี้เนี่ยมันจะขึ้นมานะครับ มันจะขึ้นมาแยกกันนะ อันนี้เห็นไหม มันก็จะมีพอกดลบออกมันก็จะลบเฉพาะของตัว เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ แต่ว่าถ้าคุณใส่เข้าไปใน ในตัว Active Panel กราฟคุณก็จะแบบแปลกๆ เห็นไหม มันก็จะแปลกๆ เห็นไหมครับ สัดส่วนของตัวนี้มันก็จะไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้อง add to active panel เนาะ อ่า แบบนี้นะครับ แล้วก็มันสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะ คือถ้าเราจะเปลี่ยนสีเขาก็ให้เป็นสีเขียว อันนี้ให้เป็นสีแดง แล้วก็เพิ่มขนาดความหนาของมันแบบนี้นะครับ มันก็จะเราไม่ต้องกดโอเค มันจะออโต้ให้เราแล้วนะ ฉลาดมากนะครับ เห็นไหมครับ เราก็จะได้ละนะครับแบบนี้นะครับ อ่ะ แล้วก็สำหรับคนที่อยากเปลี่ยน time frame นะครับ time frame หมายถึงว่าอะไร time frame หมายถึงว่าอะไร ก็คือ อ่า ตัวนี้เป็น time frame อ่า เดี๋ยวผมปรับให้เป็น time frame day นะ time frame day หมายถึงว่า หนึ่งแท่งก็จะเป็นหนึ่งวัน เห็นไหมครับ ตัวนี้คือวันที่เก้านี่เราดูสังเกตตรงนี้นะ สังเกตตรงนี้นะครับ สังเกตตรงนี้ เห็นไหมครับ อันนี้วันที่เก้าเนาะ อ่า วันที่เก้า พอเลื่อนออกมา เห็นไหม วันที่แปดนะครับ วันที่สี่ วันที่สาม วันที่สอง วันที่หนึ่ง เนี่ย หนึ่งวันจะมีหนึ่งแท่งนะครับ หนึ่งวันจะมีหนึ่งแท่ง การเซตกราฟที่ดีคือมันต้อง มันหยุดเสาร์อาทิตย์มันต้องไม่ ไม่เว้น ไม่เว้นช่องว่างไว้อะนะครับ มันต้องไม่เว้นช่องว่างนะ ก็แบบนี้นะครับ อันนี้คือ time frame day ถ้าเราจะเปลี่ยน time frame ทำอย่างไรนะครับ ก็เข้าไปตรงรูปนาฬิกานะ period นี่นะ แล้วก็เปลี่ยนเป็น week เห็นไหม อันนี้หนึ่ง week นะครับ ก็เป็นที่แปด วันที่สามสิบ สิบ วันที่ยี่สิบสาม เห็นไหมครับ ก็จะเป็นหนึ่งสัปดาห์นะ หนึ่งสัปดาห์มีหนึ่งแท่งนะครับ แต่ว่าเอ้ย มันไกลไป อยากดูสามสิบนาที ขอโทษครับ เนี่ย ก็จะเป็นแท่งละสามสิบนาทีเห็นไหม อันนี้หกโมงครึ่ง เอ้ย สี่โมงครึ่ง อันนี้สี่โมง บ่ายสามโมงครึ่ง เห็นไหมครับ นะ อันนี้คือ time frame ที่เราได้ใช้บ่อยๆ นะครับ ได้ใช้บ่อยๆ แล้วก็มีอะไรอีก อ่ะ ถ้าคุณจะใช้ trend line คือใช้ตัวนี้นะครับ เนี่ยมันจะบอกเลยว่าเป็น trend line นะ แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าส่วนตัวผมไม่ค่อยใช้ trend line นะ เออ นะครับ จะสังเกตว่าของผมไม่ค่อยใช้อ่ะ นะ มัน เอ้ย เป็นแนวโน้มขาขึ้น มันตีแบบ เอ่อ ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ มันก็เป็นแนว estimate แหละ เนาะ แต่ว่า ของผมใช้ horizontal line หมายถึงว่าเส้นแนวแนวนอนมากกว่า เพราะว่ามันมันมีนัยยะสำคัญนะครับอย่างเช่นเราตี เราอาจจะมองว่าเฮ้ย เอ่อ ตรงนี้ อืม ตรงนี้ ตรงนี้ เนี่ยครับ มันอาจจะมาตั้งเป้าว่าเฮ้ยมันอยู่ตรงนี้ได้นะอะไรเงี้ย ว่าเฮ้ยมันมีแนวต้านตรงนี้นะครับ แต่ว่าของผมจะไม่ค่อยใช้เนาะ เพราะว่าอะไรคือผมจะใช้แนวนอนมากกว่า เพราะว่าแนวนอนเนี่ยมีคนซื้อขายติดกันจริงๆเนี่ย ตรงเนี้ย เป็นแนวต้าน เพราะว่าอะไรมีคนซื้อขายติดกันอยู่ตรงนี้ถูกไหม มีคนซื้อขายติดกันอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ เนี่ยมีคนซื้อขายติดจริง เนี่ย ติดจริงนะครับ มันก็เลยเป็นแนวต้านมองภาพออกไหม ตัวนี้ แนวนี้ที่ผมตีอ้าวมันมีคนติดจริงเนี่ย ติดแบบเยอะอะ เห็นไหม ติดแบบเยอะ เนี่ย มันก็คือแนวต้านถูกไหมครับ แต่คำถามคือไอ้ตรงเนี้ย มัน มันเป็นได้ไหมก็เป็นได้แหละ แต่ว่าผม ผมให้แนวนอนเป็นแบบค่าที่มีนัยยะสำคัญมากกว่า หมายถึงว่าเอ่อหนักแน่นมากกว่าแล้วกันนะครับ อืมนะผมก็เลยจะไม่เอาแนวรับแนวต้านที่เป็น ที่เป็นเส้น trend line นะ อันนี้คือเหตุผลนะครับ หลายๆคนถ้าถ้ามาดูช่องผมส่วนมากก็ผมก็จะตีเป็นเส้นแนวนอนเนาะ ไม่ตีเป็นเส้น trend line นะครับ แต่ไม่ได้บอกว่า trend line ไม่ดีนะ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ถ้าคุณตีก็ตีไปนะครับ แต่ว่าผมไม่ใช้แค่นั้นเอง เนาะ เออนะครับ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ อืม อะไรอีกที่ต้องใช้ อืม ถ้าคุณจะ add indicator คุณก็เข้าไปที่เดิมเนาะ ก็เอ่อตรงด้านขวานะ ขวาแถวบนๆหน่อยที่มันมีเครื่องหมายบวกนะครับ หรือว่าเราจะคลิกขวาก็ได้ คลิกขวา เข้าไปแล้วก็เราก็เอาพวก add พวกเนี้ย add to new panel มันก็จะมีพวก อะไรต่างๆ oscillator เราก็ไปเลือกเอานะครับ มันก็มีให้หลายอย่างเนาะ อ่า เห็นไหม อันนี้เอาอะไรมาวะเนี่ย double double อี เอ็ม เอ หรือเปล่า เดี๋ยวผมขอดูก่อน อืม อะไรเนี่ย โหเยอะมาแยะเลยนะครับ เยอะแยะเลย ก็ไม่ค่อยใช้นะครับ ใช้แค่แบบ สบายๆ เนี่ย นี่นะครับ ถ้าคุณจะ add อี เอ็ม เอ ก็เข้าไปตรงนี้ ก็ ตรงนี้เข้าไปตรง search นะครับ อี เอ็ม เอ นะครับ ก็นี่ อี เอ็ม เอ ใส่ เจ็ดสิบห้า เปลี่ยนสีเป็นสีแดง อืม add to เห็นไหมครับ เราก็จะได้มานะ อันนี้คือ add นะครับ แล้วก็ถ้าเปลี่ยนนะครับ เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งเปลี่ยน เปลี่ยนแท่งราคานะครับ เปลี่ยนชนิดแท่งราคาก็เข้าไปตรง พี เอส เนาะ เป็น candle เป็น line เป็น Renko อ่า เป็น tree break อะไรเงี้ยครับ ก็ได้หมดอะ เนาะ ก็ได้หมดนะครับ อืม แต่ที่ผมใช้ ผมใช้ Heikin นะครับ ดูง่ายดี นะ เปลี่ยน time frame นะครับ เข้าไปตรงรูป นาฬิกานะ period แล้วก็เลือกเอานะครับ เราดูได้ยันมันเลยนะ ซึ่ง Efin ดีมากนะครับ Efin จะดีมากคือว่าเขาดูได้ยัน time frame มัน อันนี้ก็ เอ้ย time frame year ก็ดูปีละแท่งเห็นไหมปีปีหนึ่งแท่งหนึ่ง สำหรับขาซื้อยาวนะครับ ลงทุนเป็นปีนะ ถ้าคุณอยากเทรดลงทุนระยะยาว มีตัวไหนบ้าง คุณก็ใส่เข้าไปเลยครับ อยากดู อ่ะ อยากดู เออผมอยากเก็บ ซี พี โอ ยาวๆ แบบนี้ ได้ไหม ก็ ก็ตอนนี้ก็ยังไม่ใช่เวลาเก็บ นะครับ ถ้าจะเก็บยาวเห็นไหม เนี่ยครับ มันเป็นสีแดงอะนะครับ เราก็ไม่เก็บ เนาะ อยากเก็บตัวไหนถือยาวๆ อ่า ถือตัวนี้ก็ได้ ตัวนี้เห็นไหมครับ นะเป็นสีเขียว แล้วก็ซื้อไปเลยครับ ปีหนึ่งดูครั้งหนึ่ง ถ้าคุณจะเก็บยาวจริงๆนะ ไม่ใช่ว่าเอ้ย พี่ผมขอหน่อยจะเก็บยาว เออ ซื้อไปได้ทีหนึ่งพี่ตัวนี้เอาไงดี อ้าว ไหนบอกว่าเก็บยาววะ อะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวคุณก็ดู time frame year ไปเลย ถูกปะ นะครับ อืม เก็บเป็นเงินเก็บจะ ดี ซี เอ จะว่าอะไรก็คุณก็ดู time frame ใหญ่ๆเอานะครับ ถ้าคุณจะดู ดี ซี เอ ดี ซี เอ คุณก็ต้องไปดู time frame มัน อืม ว่ามันเนี่ยมันขึ้นไหมเออนะครับ เห็นไหมถ้ามันขึ้นก็ ถือไปนะครับ ก็ว่ากันไป นะ อืม จะถือยาว ดี ซี เอ นี่ มีสัญญาณให้ซื้อก็ว่ากันไป นะครับ ก็ถือกันไปเนาะ เนี่ย เห็นไหมครับ อันนี้มันก็เป็นขาลงอยู่ แต่ว่ามันเด้งขึ้นไปได้ถึงนี้ อะไรประมาณนี้นะครับ กลุ่มแบงก์ ซื้อเก็บยาวได้ไหมเนี่ยครับเขาก็กำลังกลับตัวจากจุดต่ำสุดนะครับ เพื่อมา บาบาบาก็ว่ากันไป นะครับนะ โอเค เสร็จปุ๊บก็มีประมาณนี้เนาะแล้วก็ถ้าเราตี เส้นแนวรับแนวต้านแล้วอยากลบออกนะครับอยากลบออกใช่ไหมเราขี้เกียจกดลบแบบนี้ใช่ไหมครับกดลบทีละอันกด delete ได้เลยนะ คุณก็เข้ามาตรงนี้ ตรงเครื่องหมาย remove เนี่ยเครื่องหมายกากบาทเนี่ยข้างบนนะกด remove all tool ปึ้งมันก็จะหายไปเลย นะครับ อ่า อันนี้คือด้านกราฟเนาะสำหรับคนที่อยากดูนะครับอยากดู เอ่อ หุ้นที่ Impact ตลาดนะครับคุณก็กด เอฟ สิบ เอฟ สิบ อันนี้วันนี้ตลาดไม่เปิดนะ มันก็จะเห็นว่าเฮ้ยตัวไหนที่เป็น Impact ตลาดแล้วก็สิบอันดับที่ซื้อขายมากสุด เอ่อ Impact อ่ากดดันตลาดทำให้ตลาดลงก็ซื้อขายมากสุดสิบอันดับแล้วก็เป็น sector นะครับ sector เนี่ยจะอัปเดตทุกๆหกสิบวิ นะ ว่า sector ไหนดันตลาด sector ไหน ฉุดตลาดนะครับตัวดันมันก็จะอยู่ด้านบนตัวฉุดก็อยู่ด้านล่างนะครับหุ้นถ้าคุณไม่ไม่ได้ทำการบ้านมาคุณก็มาดูตรงนี้ Impact Gainer เนี่ยว่ามันจะมีสิบตัวคุณก็มาเลือกเอาว่าจะเทรดระหว่างวันเทรดอะไรนะครับแล้วก็สำหรับคนที่ชอบดูต่างประเทศคุณก็กด เอฟ สี่ เอฟ สี่ ก็ ก็จะเห็นว่า เอ่อ เอฟ สี่ ก็จะเห็นว่า ตลาดหุ้นต่างประเทศเนี่ยเขา เขา บวกเป็นลบเป็นอะไรเนี่ยดาวโจนส์เห็นไหมครับดาวโจนส์ พวกนี้นะครับ เอส แอนด์ พี อะไรเงี้ย นะ แล้วก็ จริงๆมันก็ดูได้นะครับดาวโจนส์ กราฟดาวโจนส์ใช่ไหมก็กด ถ้าจำไม่ผิดกดตัวนี้ ดาว หรือว่า dollar sign A ถ้าเราจะกดดูดาวโจนส์ มันกดได้อยู่นะ เดี๋ยวผมไปทำการบ้านมาให้นะ D J D ดาว เออ อ๋อต้องกดเอต้องกดสามสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมแบบนั้นนะครับสามเหลี่ยมข้างบน มันจะกดยังไงวะสามเหลี่ยมข้างบนมันจะดูกราฟได้นะครับ ไอ้สามเหลี่ยมข้างบนอ๋ออ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว กด เอฟ เจ็ด นะครับก็กดสามเหลี่ยมข้างบน อ่า นี่ นี่เราก็จะเห็นเนี่ยเป็นสามเหลี่ยมนะครับ เป็นสามเหลี่ยมแล้วก็ ดาวโจนส์นี่ ดาวโจนส์ ปึ้ง เราก็จะเห็นกราฟดาวโจนส์เห็นไหมครับ จริงๆแล้วใน Efin ก็ดูได้นะ ใน Efin ก็ดูได้นะครับ ดูได้หลายอย่างนะ เออ นะครับ ดูกราฟได้ แล้วก็ดู Fundamental ได้ด้วยนะ เดี๋ยวผมจะมาสอนอีกทีแล้วกันเนาะ อันนี้เป็น อี พี แรกนะครับ เป็น อี พี แรก เราก็ดูคร่าวๆก่อนนะครับ ว่าเราควรดูอะไรบ้างนะ ก็ใน Efin นะครับ การ สรุปนะครับ วันนี้ก็เอาคร่าวๆนะคือ เอฟ เจ็ด นะครับ ก็เราก็จะเห็นกราฟขึ้นมานะครับ แล้วก็ถ้าเราจะเพิ่ม เพิ่ม indicator เข้าไป เราก็เข้ามาตรงด้านขวาแล้วก็ indicator property มันจะง่ายกว่านะครับ คุณแล้วแล้วคุณก็ คุณก็ไป search เอาตรงด้านล่างแบบนี้นะครับ มันจะง่ายกว่าที่คุณไปคลิกขวา คลิกขวาแล้วก็ add add to new panel แล้วก็ต้องไปหา บลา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 เอานะครับ มันจะง่ายกว่า เนาะแล้วก็ เอ่อการเปลี่ยนแท่งราคานะครับ ชนิดของแท่งราคาเข้าไปตรง พี เอส เนาะแล้วก็เลื่อนเอานะครับ ว่าคุณจะจะเอาชนิดแบบไหนนะครับ ได้หมดนะ แล้วแต่ถนัดนะครับ การเปลี่ยน time frame นะครับ การเปลี่ยน time frame ไปตรงที่รูปนาฬิกานะครับ การตี แนวรับแนวต้านไปที่เส้นตรงนี้ horizontal นะครับ อืม ก็ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์นะครับ กับเพื่อนๆนักลงทุนเนาะ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันอื่นๆเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาแนะนำอีกทีนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ